บทเรียนจากการใช้ชีวิตอยู่บ้านกับตัวเองและคนที่ฉันรักช่วงเฝ้าระวังการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ฉันได้เข้าไปเรียนมหาวิทยาลัยในกรุงเทพ จนกระทั่งทำงานและใช้ชีวิตวนเวียนอยู่ในสังคมเมือง นานกว่าครึ่งหนึ่งของชีวิต ที่ผ่านมาฉันมีโอกาสกลับบ้านต่างจังหวัดไม่บ่อยนัก และแม้ว่าช่วงหลังๆฉันจะได้มีโอกาสกลับบ้านถี่ขึ้นเป็นเดือนละครั้ง ก็ไม่เคยมีโอกาสได้อยู่บ้านนานเกินกว่า สามถึงห้า วัน แต่จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ หรือโควิด สิบเก้า ทำให้ฉันได้มีโอกาสกลับมาอยู่บ้าน ได้เปลี่ยนบ้านเป็นออฟฟิศ เปลี่ยนวิถีการทำงานภาคสนามเป็นการทำงานออนไลน์บนหน้าจอคอมกับมือถือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ยาวนานเกินกว่า แปด ชั่วโมงดังช่วงเวลาการทำงานในภาวะปกติ ฉันไม่เคยจินตนาการถึงการ work from home จริงจังนัก และประสบการณ์ตรงที่ได้รับให้บทเรียนครั้งสำคัญของชีวิต การทำงานที่บ้านผ่านระบบอินเทอร์เน็ตและมือถือ ส่งผลต่อความเครียดอย่างมีนัยสำคัญ ฉันรู้สึกตึงเครียดกับงานมากขึ้นและมากขึ้น ตามระยะเวลาที่ต้องทนอยู่กับมัน ความตึงเครียดอาจมาจากการเร่งรีบแข่งขันกับเวลา การต้องลุยปรับแผนวางแผนงานใหม่ให้เหมาะกับสภาพการณ์ที่เปลี่ยนไป การปรับรูปแบบการทำงาน ช่องทางดำเนินงาน ตลอดจนการเรียนรู้และปรับตัวเข้าหาเทคโนโลยีนวัตกรรมของโลกเสมือนจริง กอบกับการขาดโอกาสปฏิสัมพันธ์กับเด็กๆ และผู้คนแบบพบหน้าสัมผัสตัว ใช้เพียงการสื่อสารด้วยเสียงผ่านกล้องวิดีโอ ทำให้ฉันตระหนักได้ว่าคุณค่าหลักในงานที่ฉันเคยให้ คือการได้พบปะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สัมผัสวิถีชีวิตของคนในชุมชน สังคม และครอบครัว บนพื้นฐานของความแตกต่างหลากหลาย มีความสำคัญกับฉันมาก และเมื่อขาดมันไป แรงจูงใจหรือแรงขับในการทำงานของฉันลดน้อยถอยลงตาม ฉันคิดถึงและรู้สึกขอบคุณช่วงเวลามีค่าที่ผ่านมาเหล่านั้น และขอบคุณช่วงเวลาสำคัญจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ครั้งนี้ ที่เข้ามาหยิบยื่นโอกาสการเรียนรู้และสำรวจตัวเองครั้งใหญ่ในชีวิต ณ เวลานี้เพื่อนมนุษย์ที่ฉันอยากปฏิสัมพันธ์มากที่สุดในชีวิต คือแม่และน้องของฉันเอง ตลอดจนความสบายใจเล็กๆกับการทักทายเพื่อนบ้าน ผู้คนที่แวะเวียนผ่านมาในวิถีชีวิต ณ บ้านหลังน้อย เพื่อนบ้านรอบๆ เพื่อนเก่า เพื่อนใหม่ ตามวาระและโอกาส สองเดือนที่ผ่านมานี้ ช่วงเวลานอกเหนือจากงานบนหน้าจอสี่เหลี่ยม ทำให้ฉันเป็นสุขใจ อิ่มเอม และสงบ ฉันได้มีโอกาสทำสวน รดน้ำ ปลูกผัก ทาสีครัวใหม่ ไปจนถึงเทปูนทางเดินรอบบ้าน ได้ใช้เวลากับแม่และน้อง ได้ใช้เวลากับการสำรวจตนเองและชีวิต ระยะเวลากว่าสองเดือนของการทำงานที่บ้าน มีเหตุการณ์หลายอย่างเข้ามากระทบ เปลี่ยนภาพมุมมองการใช้ชีวิต แก่นของคุณค่าที่ฉันเคยยึดถือยังคงเดิม แต่ฉันไม่คิดว่าต้องเดินบนทางเส้นเก่า ที่เคยอยากได้อยากมี ที่ต้องแข่งขัน วนเวียนวุ่นวายทั้งที่มันคือเปลือก อีกฉากสำคัญของชีวิต การล้มหายตายจากของคนสูงวัยใกล้ตัว และความเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงของเพื่อนและรุ่นพี่ที่คุ้นเคย สะท้อนความไม่แน่นอนของชีวิต การใช้ชีวิตกับปัจจุบันขณะมีค่ามากขึ้น และการได้ใช้เวลากับคนที่ฉันรักกลายเป็นคุณค่าหลักในชีวิต การได้กลับใช้ชีวิตที่บ้านยาวนานที่สุดในรอบหลายปี ทรงอิทธิพลกว่าที่ฉันคิด ฉันตัดสินใจเลือกทางเดินเส้นใหม่ แม้เส้นทางและแผนการเดินทางมีเพียงแสงสว่างรำไร แต่ฉันสุขใจที่จะเดินบนทางที่ได้เลือกครั้งนี้ การแบ่งปันบนบันทึกนี้ไม่ใช่เพื่อแบ่งปันเรื่องราวเท่านั้น แต่มันเสมือนพันธสัญญาที่ฉันจะตั้งใจทำทุกวันอย่างเต็มที่ เพราะฉันได้เลือกมันด้วยตัวฉันเอง ด้วยความสัตย์ซื่อต่อความต้องการและสัญชาตญาณของตัวเอง